ผมพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำบ่อครับ น้ำบ่อมันออกนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ น้ำเด้ครับ นี่เป็นน้ำบ่อครับ ข้างบนบ่มีหยังครับ เปลี่ยนไปหลายครับ นี่ครับ ยามแล้ง พุ้น ทางพุ้นก็ได้ เปลี่ยนครับพี่น้องครับ เนี่ย น้ำบ่อครับพี่น้อง น้ำอยู่ภูอยู่ฮ่องครับ บ่อนี่ ใสคิงลิงครับพี่น้อง กินได้ครับ กินได้ กินได้เบิ่งครับ ธรรมชาติ โอ้ย มีแฮงครับ เฮ้ย นี่แหละครับ ธรรมชาติเพิ่นให้มา นี่ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติ จะเป็นพวกนกนะครับ พวกนก นกต่างๆ ครับ สัตว์ต่างๆ สิมากินอยู่นี่นะครับ และก็น้อยที่สุดที่สิมีครับ ถ้าคนบ่จักอีหลีคือบ่ฮู้ว่ามีน้ำอยู่หม่องนั้นหม่องนี้ เวลาเฮาขึ้นภูมานะครับ เฮาต้องอาศัยแหล่งน้ำตามภูเขาแบบนี้นะครับ มันซึมออกมาตามหินนะครับ เบิ่งฮ่องทางเทิงบ่มีหยังเลยครับ เป็นตาเงิดบ่นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวภูครับ มาเบิ่งน้ำบ่อ มันอยู่ภูนี่มันสิมีอยู่สองหม่องนะครับ ตัวที่แรกผมพาไปเบิ่งตัวพุ้นเนาะ เป็นบ่อน้อยครับ แต่ว่าตัวนี้บ่อใหญ่ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวยังพบกันเดี๋ยวครับ ไปพาไปเก็บผักหวานครับ นะฮะ นี่ครับ ได้แล้ว มื้อนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แดงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาครับผม ขอบคุณครับ